อาชู จะไปไหนน่ะ ไปคนเดียวอีกแล้วเหรอ
แม่คะหนู
เงียบๆนะ ลูกห้ามไปไหนทั้งนั้น แม่เห็นลูกมาหลายวันแล้ว ลูกไปที่นาวีมุมไบทุกวันเลย ไปตามหามานะเหมือนคนบ้า แล้วก็ผิดหวังกลับมาตลอด มานะไม่ได้อยู่ที่นาวีมุมไบนะอาชู เข้าใจหน่อยสิ ลูกอยากจะเข้าใจหรือว่าลูกพยายามที่จะหลอกตัวเองกันแน่ ทำไมลูกทำร้ายตัวเองแบบนี้
หนูไม่แคร์ตัวเอง หนูจะต้องหามาน้ำให้ได้ค่ะ หนูจะตามหาเขา
อาชูอาชูห้ามไปไหนทั้งนั้นนะ
หนูจะไปนี่เดี๋ยวก่อนแม่ขอแล้วค่ะ แม่
อาชูแม่ขอแล้วนะ
แม่อย่าทำแบบนี้เลยนะ หนูต้องตามหามาน้ำหนูขอละ
อาชู
แม่เชื่อใจหนูใช่ไหมคะ
นี่
หนูจะต้องตามหามาน้ำให้ได้ หนูหนูขอสัญญา แล้วถ้าหนูได้เจอเขาหนูจะสบายใจ หนูจะไม่ดื้อกับแม่อีก ได้โปรดให้หนูไปนะคะแม่ หนูจะไปตามหาตามหาเขาเอง
อาชูได้สติได้แล้ว
แม่ แม่ให้หนูไปนะคะ
อาชู นี่มันอะไรกันนะ มานาหายไปแล้วนะ มันคือความจริง ลูก ลูกจะมาหามานาแบบนี้ไม่ได้ นี่ฟังนะ มานาไม่กลับมาหรอกอาชู เขาพอใจเมื่อไหร่เขาถึงจะกลับมา ลูกจะต้องรับรู้ความจริงได้แล้ว ลูกจะต้องตั้งสติ ตั้งสติให้ได้นะ ลูกจะต้องรอเขา เข้าใจไหมอาชู
แม่จะให้หนูทำอะไรล่ะ หนูรอเขามานานมากแล้ว มานา เขาทิ้งหนูไปทำไม เขาทิ้งหนูไปทำไม หนูผิดตรงไหน ฉันผิดตรงไหนมานะ ฉันผิดตรงไหนมานะบอกฉันสิ แม่หนูผิดเหรอ หนูผิดหรือไงคะแม่ แม่ เธอเป็นลูกของบ้านแตกแยก เพราะไม่มีพ่อเธอเลยเป็นแบบนี้ยังไงล่ะ พวกผู้ใหญ่ยังทำตัวไม่ดี แล้วเด็กๆล่ะจะเป็นยังไง
ไม่ว่ายังไง ฉันมาที่นี่เพราะเรื่องสำคัญ ฉันอยากจะให้นายรู้ตัวว่าฉันเจ็บแค่ไหน ที่ฉันต้องเสียคนใกล้ตัวไป สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ผมอยากให้คุณดูว่า ผมได้เพิ่มเครดิตให้พวกคุณอย่างมากมาย และก่อนหน้านี้คุณได้เวลาสามเดือนในการคืนเงิน และตอนนี้ ผมจะเพิ่มให้พวกคุณเป็นอีกหนึ่งเดือน นี่มันอะไร
ใบหย่าไง
เออ ขอโทษนะครับ เออไว้เจอกันที่ห้อง วี ไอ พี ทีหลังนะครับ คือว่าตอนนี้ผมมีธุระ นี่มันอะไรกัน เธอมาทำแบบนี้ต่อหน้าทุกคนได้ยังไงกันเหรอ
แล้วฉันทำอะไรผิดงั้นเหรอดาเมศ นี่น่ะโลกแห่งความจริง ตื่นได้แล้ว นี่น่ะใบหย่า ฉันคิดมานานแล้วล่ะ และฉันก็ใช้เวลาคิดมามากพอแล้วด้วย หลังจากที่คิดดีแล้ว ฉันสรุปได้ว่า ฉันน่ะใช้ชีวิตกับคนต่ำๆแบบเธออีกต่อไปไม่ไหวแล้ว และฉันก็เซ็นใบหย่านี่ให้เรียบร้อยแล้วด้วยดราม่าที่เธอทำออกไปเมื่อไม่กี่วันก่อน ฉันคิดแล้วล่ะ ว่ามันน่ะเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นเลย ฉันว่านะเธอน่ะ มันชั่วไม่มีวันเปลี่ยนได้ ฉันเผลอคิดว่าเธอน่ะ อาจจะดีขึ้น แต่ว่าไม่เลยดาเมศ เธอทำทุกอย่างได้เพื่อความเห็นแก่ตัว ของตัวเองเท่านั้น เธอรู้ใช่ไหม หึ ว่าพี่สาวฉันน่ะกำลังอาการแย่ ทั้งทั้งที่เธอน่ะ น่าจะช่วยพี่สาวฉันกับลูกในท้อง แต่ว่าเธอก็ไม่ทำ ลืมไปซะว่าเราน่ะเคยเป็นอะไรกัน ฉันชัดเจนแล้วล่ะว่าฉันรู้สึกยังไงดาเมศ
ไวชูเธอเข้าใจฉันผิดแล้ว เรื่องไวชลีฉันรู้ว่าฉันทำผิดไป แต่ว่าเธอเป็นสาเหตุที่ทำให้ฉันผิด
ฉันเหรอ
ใช่แล้วไวชู ฉันรอคำตอบเธอมานานมากแล้ว แต่ว่าเธอไม่ตอบฉันไม่คุยกับฉัน ฉันไม่สบายใจ ฉันเลยหมดความอดทนฉันโกรธฉันเลยเอาความโกรธของฉันไปลงที่มานา เพราะว่ามานาเป็นสาเหตุ ที่ทำให้เราสองคน ต้องแยกจากกัน
นี่เธอจะบอกฉันว่าฉันน่ะเป็นสาเหตุทั้งหมดที่ทำให้ชีวิตเธอต้องเป็นแบบนี้งั้นเหรอ ฉันพูดถูกไหม ใช่หรือเปล่า ได้ งั้นฉันเป็นสาเหตุเอง ฉันก็กำลังหย่ากับเธออยู่นี่ไง ขอละ หลังจากที่เราหย่ากันแล้วน่ะ อย่าไปทำชั่วกับใครเขาอีก
ไวชูอย่าทำแบบนี้เลยนะฟังเถอะนะถ้าเธอทิ้งฉันไปฉันอาจจะโกรธและทำอะไรไม่ดีลงไปอีก
ก็ใช่ไง มันเป็นสันดานของเธอไปแล้ว และมันก็ไม่มีวันหายด้วย ฉันจะอยู่กับเธอหรือเปล่า อยากกับเธอหรือเปล่า คนอย่างเธอน่ะไม่เคยสนใจเลยสักนิด ใช่ เธอไม่ได้ทำอะไรเพราะความโกรธหรอกนะดาเมศ เธอทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจของเธอ เธอไปปาร์ตี้นั่นก็ด้วยความตั้งใจ
เออ
ฉันขอละดาเมศอย่าแสดงละครอีกเลยนะ
วชลี ฉันไปหาเธอที่ปาร์ตี้นะฉันไม่รู้ว่าที่นั่นกำลังมีปาร์ตี้อยู่ ฉันกลับบ้านแล้วแต่ว่าเธอไม่อยู่
ขอละดาเมศฉันขอเลยเธอมาที่บ้านฉัน
ฉันก็เลย
ถึงฉันจะไม่อยู่บ้านแต่ฉันก็ไม่ได้อยากฟังละครของเธอแต่งเรื่องไปเรื่อย ฉันน่ะไม่ได้อยากอยู่กับเธอแล้ว
อยู่ไอชูอย่าทำแบบนี้เลยฟังนะฉันทำผิดก็จริง แต่ว่าฉันเนี่ยยอมรับความผิดทั้งหมดแล้วแต่ว่าอย่าทิ้งฉันไปเลยนะ <laughs> เธอคิดอะไร คิดว่าเธอจะอยากกับฉันด้วยใบหย่าพวกนี้เหรอ ไม่หรอกนะ เพราะว่าใบหย่าพวกนี้ที่ฉันให้เธอเนี่ย มันเป็นของปลอม ฉันไม่เคยให้ใบหย่าจริงๆตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่มีทางหรอก การจะกำจัดฉันเนี่ยมันไม่ง่ายหรอกนะ ฉันเนี่ยเหมือนจระเข้ ถ้ากัดใครแล้วฉันไม่มีทางปล่อยนะ ฉันเนี่ยกัดเธอไว้แล้ว หลังจากนี้ฉันจะปิดทางเลือกของเธอทั้งหมด แล้วเธอก็จะต้องกลับมาหาฉัน เธอไม่มีใครให้หันไปหาอีกแล้ว และมานับของเธอเนี่ย ก็กำลังหายตัวไป เธอยังไม่เจอมานับเลยด้วยซ้ำ พี่สาวของเธอก็กำลังเศร้า เธอไม่มีทางที่จะคอยช่วยเหลือ เธอได้อย่างเต็มที่แน่นอน และสาธิตก็หมดชื่อเสียงไปแล้วด้วยนะ ตอนนี้เนี่ย จะไม่มีใครคอยช่วยเหลือเธอแล้วไวชาลี อืม ใบหย่านี่เหรอ <laughs> อืม
พระเจ้า ทำไมกันนะตอบฉันมาทีสิ ทำไมตอนนี้ความสุขของฉัน มันไม่เหลือแล้วล่ะฉันทำอะไรลงไป ท่านถึงต้องลงโทษฉันถึงขนาดนี้ บอกมาสิ ว่าฉันน่ะผิดตรงไหนกัน ตั้งแต่เด็ก ฉันก็ดูแลท่านมาโดยตลอด ฉันบูชาท่านมาโดยตลอด และสิ่งเดียวที่ฉันขอก็แค่ครอบครัวดีๆและสามีที่ดี และความสุขของเขาเท่านั้นและทำไมล่ะฉันทำผิดตรงไหน ท่านทำไมต้องทำแบบนี้กับฉันด้วย ชีวิตฉันเจออะไรมาหลายอย่าง แต่ฉันก็ไม่เคยจะบ่นเลย ฉันมาบอกท่านว่าท่านน่ะ จะทดสอบฉัน ยังไงก็ได้ฉันจะผ่านการทดสอบไปได้ทั้งหมดฉันจะรอมานาฟของฉัน และฉันไม่มีทางขออะไรอื่นอีก มานาฟ
ฉันรู้ว่าเธอโกรธฉัน แต่เธอจะโกรธพระเจ้าไม่ได้ ไม่ใช่แค่เธอ ฉันทำผิดต่อทุกคนที่รักฉัน เธอรู้ดีทำไมเรื่องแบบนี้มันถึงเกิดขึ้น ฉันเหนื่อยกับการเจออะไรยากๆ ฉันอยากจะออกไปจากสถานที่ที่โหดร้ายแบบนี้ และวันนี้ด้วยพรของพระเจ้า ผมมาถึงจุดเปลี่ยนแล้ว วันนี้ผมจะทำทุกอย่างที่ผมทำได้เท่านั้น ผมจะไปขอโทษทุกคน ที่ผมทำผิดและทำไม่ดีด้วยมาตลอด โดยเฉพาะอาชนา เธอคงจะต้องเสียใจมาก เธอคงจะเสียใจมากที่ไม่มีผม แต่ช่างเถอะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้น ชีวิตของผมมันเริ่มต้นใหม่แล้ว
มานะ มานะ เธอกลับมาทำไม เธอกลับมาหาใคร ตอนนี้ไม่มีใครรอเธอแล้วนะ เธอกลับไปเถอะ ไปในที่ของเธอเลย ตอนนี้เธอไม่มีความหมายกับฉันแล้ว ฉันชินแล้วกับการที่ไม่มีเธอนะ ฉันไม่ได้อยากจะทำแบบนี้หรอกนะ แต่เธอบังคับให้ฉันต้องเป็นแบบนี้นะมานาฟ นี่มานาฟ จะคิดได้ยังไงที่ว่าจะทิ้งฉันไปคนเดียวแบบนี้ จะคิดได้ยังไงมานาฟว่าฉันอยู่โดยไม่มีเธอได้ มานาฟเธอรู้ไหม ฉันอยู่เหมือนตายทั้งเป็น และทุกเวลามันเหมือนความตายสำหรับฉัน ไม่แน่จะฉันอยู่อีกต่อสองสามวัน พระเจ้าอาจจะเมตตาและทำให้ฉันตายลงจากโลกนี้ได้
ไม่
ไม่มานาฟ เธอฟังฉันนะ ฉันไม่อยากได้รับความรักของเธอกับความสงสารของเธออีกต่อไปแล้ว เพราะว่าทั้งหมดมันคือการโกหก ถ้าเธอห่วงฉันจริงๆแล้วก็ เธอคงไม่ทิ้งให้ฉันตายทั้งเป็นแบบนี้ เธอสัญญาจะอยู่กับฉันทั้งทุกข์และสุข ทำไมเธอ ถึงต้องผิดสัญญาแบบนี้ บอกมาสิ ทำไมเธอผิดสัญญา ฉันต้องการเธอที่สุด แต่เธอไม่อยู่กับฉัน เธอไม่อยู่กับฉันเลยมานะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะผิดตรงไหน ฉันเคยกล่าวหาว่าเธอเป็นสาเหตุการตายของลูกของเราอย่างนั้นเหรอ ฉันเคยบอกเหรอว่าฉันโทษที่เธอทำให้ลูกของฉันตายนะ ฉันใจสลายจากข้างในนะมานะ ฉันไม่เคยพูดมันออกมา เพราะว่าฉันห่วงเธอ ฉันเคยคิดว่าเราจะสู้ สู้ไปด้วยกัน ฉันไม่เคยโทษเธอเลยนะมานาฟฉันห่วงเธอต่างหากล่ะ แต่เราอะจะต้องผ่านมันไปด้วยกัน แต่เธอไม่อยู่กับฉันแบบนี้ เธอทิ้งฉันไปนะมานาฟ เธอทำแบบนั้นทำไมมานาฟ เธอทำให้ฉันใจสลายทำไม บอกฉันมานะมานาฟ มานาฟ ให้อภัยฉันด้วยนะ ฉันตบเธอนะ ฉัน ฉันไม่เออ
ไม่อาชนะ เธอมีสิทธิ์ที่จะตบฉัน ถ้าเธอไม่ทำโทษฉัน ฉันก็ต้องทำโทษตัวเองอยู่ดีแหละนะ ไม่เป็นอะไรหรอก
ไม่มานับ มานับทำอะไรนะ มานับอย่าทำแบบนี้เลยนะ
นี่สำหรับที่ทิ้งเธอไว้คนเดียว
มานับทำไมจะทำแบบนี้ล่ะมานับฉันขอละ
และนี่สำหรับที่ไม่โทรหาเธอ ทั้งๆที่ฉันหายไปหลายวัน
มานับอย่าทำแบบนี้เลยนะได้โปรด
เธอทรมานโดยไม่มีฉัน เธอเจ็บปวดและฉันจะลงโทษตัวเอง
มานาฟอย่าทำแบบนี้มานาฟอย่าทำแบบนี้เลยนะ มานาฟ
นี่สำหรับความเศร้า ที่เธอต้องเจอและฉัน ฉันพูดจริงนะอาชนะ ฉันก็เศร้าไม่ต่างจากเธอ ในเวลาที่ผ่านมา มันก็โหดร้าย โหดร้ายไม่แพ้กัน ฉันรู้ว่าฉันผิด ฉันไม่มีทาง ที่จะไถ่บาปครั้งนี้ได้อาชนะ แต่ว่าฉันขออย่างได้ไหมฉันขอให้เธอให้อภัยฉัน เพราะฉันรู้ว่าเธอใจดีมากที่เธอจะให้อภัยฉัน ใช่ไหมอาชนะ อาชนะฉันพูดจริงนะ ฉันไม่มีทางชดใช้ความผิดที่ทำไปได้ ฉันทำไม่ได้เลย แต่ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทิ้งเธอไปอีก ถ้าฉันยังไม่ตาย ฉันสัญญาเลยว่าฉัน จะไม่ทิ้งเธอไปไหนอีก
ว่ากันตรงๆนะวาชา ฉันช็อกมากนะที่มานาฟทำแบบนี้ คนอย่างมานาฟเนี่ยนะเขาออกจากบ้านไปตั้งเดือนหนึ่งแล้ว เขาไม่โทรมาถามไถ่เลยว่าครอบครัวเขาเป็นยังไงบ้าง ไม่เคยใส่ใจครอบครัวเขาเลยอย่างนั้นเหรอ ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปแบบนั้น
ไวชู เอานี่ สบายดีไหม มีอะไรทำไมดูไม่สบายใจเลย นั่งก่อนสิ เรื่องพี่อาชูเหรอ
เปล่าค่ะ
แล้วอะไรล่ะ
พี่คะ หนูไปหาดาเมศมา เพื่อที่จะเอา ใบหย่าไปให้กับเขา แต่ว่าดาเมศน่ะเริ่มที่จะขู่หนูค่ะ
เขาว่ายังไงนะ
เขาบอกว่าเขาจะไม่มีทางปล่อยหนูไปจากชีวิตเขา เขาจะทำอะไรกับหนูก็ได้ เขาไม่สนด้วยซ้ำว่าหนูน่ะจะรู้สึกยังไง พี่คะ พี่สาธิต ใบหย่าที่เขาเอามาให้หนูน่ะ เป็นของปลอมค่ะ
อะไรนะ
ทุกอย่างปลอมหมดเลย ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง นะ ดาแม่หลอกหนูอีกแล้ว
ไวชู
เขาหลอกหนู
ไวชูไม่ต้องร้องนะ
เวชลีใจเย็นๆ ฟังนะไม่ต้องห่วงนะ เราอยู่กับแก ดาเม่จะทำแบบนี้กับแกไม่ได้ พวกเราไม่ยอมหรอกนะ